สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาทำลาย ต่อดอก กันดีกว่านะคะ ลายนี้ให้ชื่อว่าดอกอะไรดี ก็คือมันจะเป็นชุดที่แบบว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นชุดต่อดอกที่แบบสวยมาก มันก็จะมีทั้งหมด สองลายด้วยกันนะคะ ที่จะเอามาต่อกัน วันนี้เราใช้ไหม เยื่อไผ่นะคะ แล้วก็ เซตนี้ซื้อไว้ทั้งหมด ม้วนละ50กรัมนะคะ ซื้อไว้ทั้งหมด8ม้วน นะคะ400กรัมไม่รู้จะพอไหม แต่ว่าจะลองดูนะคะ แล้วก็เข็ม เราใช้แบบ หัวทองนะคะ2หัว ใช้เบอร์4ค่ะ เห็นไหม ใช้เบอร์4นะคะ เราก็มาเริ่มกัน ขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นด้วยการ คล้องห่วงเป็นวงกลมก่อน คล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป ทั้งหมด8โซ่ค่ะ เสร็จแล้วให้คอทอเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ ถักโซ่ทั้งหมดขึ้นไปแล้ว3โซ่นะคะ ให้เราพอ1คอลงไปตรงนี้ ทั้งหมด24ตัวรวมหลักแรกนะคะรวมโซ่3เป็นหลักแรกค่ะ ทำวนไปเลยค่ะ เมื่อเราวนมาถึง24พอ1คอแล้วนะคะ วนมาถึงแล้ว24ตัวรวมโซ่3นี้เป็นหลักแรกนะคะ ให้คอทอ ลงไปที่หลักแรกตรงนี้เลยค่ะ โซ่3ตัวนี้นะคะ ก็จะรวมกันเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ แบบนี้เสร็จแล้ว โซ่3ขึ้นไปเป็นหลักแรกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทีนี้ ต่อไปเราก็จะมาทำ แถวนี้กันค่ะ ก็คือวิธีทำก็คือให้โซ่2ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมเป็นโซ่5ในการเริ่มต้นนะคะ แล้วพอ1คอลงไปทุกช่องค่ะ พอ1คอลงไปทุกช่อง ลายก็จะเป็นโซ่2นะคะ ลายก็จะเป็นโซ่2พอ1คอ โซ่2พอ1คอค่ะทั้งหมดจะได้ทั้งหมด24ขานะคะเท่ากับแถวเมื่อกี้ เพียงแต่เราเพิ่มเป็นโซ่2เข้ามานะคะ เพื่อขยายความกว้าง ทำวนไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่จบแถวนะคะ เมื่อเราถัก มาครบ24ตัวแล้วนะคะรวมโซ่3เป็นหลักแรก ก็ให้เรา โซ่1ขึ้นไป1ครั้งนะคะแล้วเราก็มา half double crochet นะคะ ในตัวที่3ของหลักแรก นี่นะคะ half double crochet รวบทั้งหมดไว้ด้วยกันนะคะเสร็จแล้วแถวต่อไปให้เราโซ่3ค่ะ โซ่3แล้ว คอทอนะคะ หรือ x ลงไปในทุกหลัก นะคะ ทำวนไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปิด ตัวสุดท้ายกัน วนไปเลยนะคะ คอทอลงไปโซ่3ค่ะเมื่อเราถักมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะช่องสุดท้ายนะคะ เราก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ half double crochet ลงไป เพื่อให้การเริ่มต้นของแถวถัดไปเนี่ยอยู่ตรงกลางช่องนะคะ เราก็จะใช้ half double crochet พันหัวเข็มหนึ่งครั้งควักลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็ ปลดหมดเลย3ตัวนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะไปอยู่ตรงช่องกลาง ทีนี้แถวถัดไปนะคะให้เราโซ่7ค่ะ3 4 5 6 7นะคะโซ่7แล้วข้ามช่องนี้1ช่องนะคะให้ x ลงไปในช่องนี้ถัดไป นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็เว้น1ช่องค่ะ แล้วก็ x ในช่องถัดไป หรือคอทอนะคะ ทำวนไปค่ะเดี๋ยวเรามาเจอตอนจบกัน เมื่อเราวนโซ่7มาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ให้เราโซ่3ขึ้นไปค่ะโซ่3ขึ้นไปนะคะเสร็จแล้วให้พอ1คอ พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ ลงไปในหลักแรกอย่างนี้นะคะแล้วก็ออก2นะคะแล้วก็ออก2ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่อยู่ตรงกลาง โซ่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลายนี้กันค่ะ เราก็จะมาเริ่มลายนี้กันนะคะ ก็โซ่3ขึ้นไปค่ะ3ตัวเสร็จแล้วเป็นหลักแรกนะคะเสร็จแล้วก็พอ1คอ3ครั้ง เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วให้โซ่1ค่ะโซ่1แล้วก็พอ1คอ3ครั้งลงไปตรงนี้ค่ะช่องนี้ ช่องถัดไป1คอ3ครั้งนะคะ โซ่2เสร็จแล้วก็พอ1คอ3ครั้งลงไปในช่องเดิมค่ะ แล้วก็โซ่1นะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ลายเต็มก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็พอ1คอ3ครั้งลงไปอีกช่องหนึ่งนะคะถัดไป โซ่2พอ1คออีก3ครั้ง ในช่องเดิม ทำแบบนี้วนไปเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นของลายนี้แล้วนะคะแถวนี้แล้ว ให้เราโซ่หนึ่งนะคะโซ่หนึ่งขึ้นไป เสร็จแล้ว โซ่หนึ่งเสร็จแล้วให้พอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้ค่ะเพื่อให้ไปบรรจบกับ พอหนึ่งคอ3ตัวแรกนะคะ พอหนึ่งคอลงไป3ตัว แบบนี้นะคะเสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ ทีนี้ เราก็มา ทำ half double crochet เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้จุดเริ่มต้นของแถวถัดไปเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปรอหอเลื่อนห่วงเยอะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มาดู เราก็มาดูแถวสุดท้ายกันค่ะแถวสุดท้ายคือตัวนี้นะคะตัวนี้ เราก็เริ่มด้วย โซ่3ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่3ขึ้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อทำปุ่มนะคะ ตามไปอีกทีเพื่อทำปุ่ม ตามนะคะเราก็ คอทอลงไปตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนหมดเลยค่ะ ทุกช่องนะคะปลดหมดเลยมันก็จะเป็นปุ่ม ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอหนึ่งข้อค่ะ พอหนึ่งคอนะคะ เสร็จแล้วโซ่3ขึ้นไป แล้วก็ ลงมาช่องนี้ค่ะเห็นไหมคะ จุดเริ่มต้น แล้วก็ลอดหมดเลยค่ะ3ตัว นะคะมันก็จะได้ปุ่ม อีกตัวหนึ่ง นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลอดหมดเลยนะคะ3ตัว จุดเริ่มต้นเราทำ3ตัวนะคะแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเรามาทำตอนที่เราวนมาค่ะแล้วเราก็ตรงนี้เราก็โซ่3ค่ะ ตัว3นะคะ ตัว3เสร็จเราก็มา x ตรงช่องนี้ค่ะช่องนี้นะคะ x x เสร็จแล้วก็โซ่3ขึ้นไปค่ะ ช่องว่างๆนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ค่ะ แต่ตรงนี้เราจะทำ4ตัวนะคะ ก็ทำ4ตัวก็ พอ1คอเสร็จแล้วโซ่3แล้วก็ฟักตรงนี้ค่ะแล้วก็รอหอขึ้นไปให้เป็นปุ่มนะคะ เราห่อขึ้นไปให้เป็นปุ่ม พอ1คอ วนคอเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ โซ่3นะคะ เสร็จแล้วก็ควักยังไงให้เป็นปุ่ม พอ1คออีกครั้งหนึ่ง พอ1คอทั้งหมด4ตัวค่ะ ตัวที่3ตัวที่4ค่ะ ตัวที่4นะคะ แล้วก็ ปิดด้วยตัวนี้ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ เสร็จแล้วโซ่3ขึ้นไป แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ X นะคะ อันนี้คือลายเต็มของแถวนี้นะคะ ก็ถักวนไปเลยค่ะ วนไปว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ เมื่อเราทำมาถึงจุดเริ่มต้นของแถวสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็โซ่3ขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราพอ1คออีกครั้งหนึ่ง พอ1คออีกครั้งหนึ่งตรงจุดเริ่มต้นค่ะ เสร็จแล้วทำปุ่ม เหมือนเดิมนะคะ ก็ด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็มาควักตรงนี้นะคะ ดันขึ้นไป แล้วเราก็มารอหอกับหลักแรกค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ จะมีช่องอยู่แล้วก็รอหอลงไปเลย เขาก็จะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ กลายเป็น4ห่วง เราก็ล็อกโซ่ค่ะ แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ตัดไหมเลย เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้มาหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือดอกใหญ่นะคะ ซึ่ง เราก็จะต้องมาต่อกับดอกเล็กอันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำดอกเล็กกันนะคะ แล้วก็วิธีต่อ ระหว่างดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ